ณหมู่บ้านริมป่าแห่งหนึ่งที่เงียบสงบครอบครัวของตระกูลเหมือนจันทร์มีชื่อเสียงว่าเป็นตระกูลพ่อค้าเก่าแก่ที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปกิจการซบเซาบ้านเหมือนจันทร์ที่เคยใหญ่โตก็กลายเป็นเพียงบ้านกลางทุ่งธรรมดา ภายในบ้านนั้นมีสองพี่น้องหญิงสาว เดือนเต็มพี่สาวผู้สุภาพอ่อนโยนและอดทนกับเดือนหงายน้องสาวผู้สดใสทะเยอทะยาน และมักทำตามใจตนเองเป็นใหญ่พ่อแม่ที่เหลือเพียงสองตายาย จึงกังวลเรื่องอนาคตของลูกสาวยิ่งนัก วันหนึ่งพ่อแม่เหมือนจันได้รับข้อเสนอจากครอบครัวจันทรา ซึ่งว่ากันว่าเป็นครอบครัวยากจนจากหมู่บ้านต่างอำเภอทั้งสองฝ่ายตกลง จะให้ลูกสาวคนหนึ่งของบ้านเหมือนจันแต่งงานกับลูกชายของบ้านจันทรา เพื่อช่วยพยุงกันไปในยามยากจน เมื่อข่าวนี้ถึงหูสองพี่น้องเดือนหงายผู้เอาแต่ใจก็โวยวายไม่ยอมรับชะตากรรม ข้าไม่อยากแต่งกับคนจนๆ พี่เดือนพี่ต้องไปแทนข้า เดือนเต็มแม้จะขมขื่นใจแต่ก็ยอมจำนนเพื่อเห็นแก่น้องสาวและครอบครัวเธอจึงตกปากรับคำ แล้วเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกล เมื่อมาถึง เดือนเต็ม ก็ได้พบกับไตรภพ ชายหนุ่มผู้เป็นคู่หมายเขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาคมคายใจดี แต่การใช้ชีวิตของเขากลับไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป บ้านไม้ที่เขาอยู่ แม้ภายนอกจะดูเก่า แต่ภายในกลับประดับด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สักโบราณ ของเก่าราคาแพงทุกชิ้นเครื่องเงินบนโต๊ะล้วนเป็นของจริง ทุกมื้ออาหารที่เธอได้กิน กลับเหมือนมื้อหรูจากภัตตาคารใหญ่ มีทั้งสเต็กปลาอบเครื่องเคียงประณีตและของหวานอย่างเลิศ แปลกจัง ทำไมคนจนถึงอยู่แบบนี้ เดือนเต็มได้แต่สงสัยในใจ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถาม ในแต่ละวัน ไตรภพใช้ชีวิตเรียบง่าย พาเดือนเต็มทำไร่ทำนา แต่ก็ดูไม่เหมือนคนที่เคยจับจอบเสียด้วยซ้ำ ท่าทางเขายังเก้งก้าง และเสื้อผ้าที่ใส่ก็ล้วนตัดเย็บอย่างดี คืนหนึ่ง ขณะเดือนเต็มกำลังเก็บกวาดบ้าน เธอพลัดไปเจอกล่องไม้เก่าในห้องเก็บของ เมื่อเปิดออกเธอก็พบแฟ้มเอกสารเก่าๆ ภายในมีทั้งภาพถ่าย งานเลี้ยงใหญ่โต และนามบัตรหรูสลักชื่อ บริษัทจันทรากรุ๊ป หนึ่งในกลุ่มบริษัทมหาเศรษฐีระดับประเทศ พร้อมรูปของไตรภพในชุดสูทหรู เดือนเต็มตกใจ จนแทบลืมหายใจ นี่มันอะไรกันแน่ เธอพยายามซักถามไตรภพในเช้าวันถัดมา ชายหนุ่มยิ้มบางๆ และพาเธอไปที่ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนา ก่อนเล่าเรื่องราวทั้งหมด จริงๆ แล้ว ฉันคือทายาทของตระกูลมหาเศรษฐีจันทราไตรภพเริ่มเล่า แต่ฉันเบื่อหน่ายชีวิตวุ่นวายในเมือง การแต่งงานทางธุรกิจ และคนที่เข้ามาเพราะหวังเงินทอง ฉันจึงออกมาใช้ชีวิตที่นี่เพื่อหาคนที่รักฉันเพราะตัวตนจริงๆ แล้วการแต่งงานครั้งนี้เดือนเต็มถามเสียงสั่น ครอบครัวเรารู้จักกันมานาน ฉันรู้ว่า ครอบครัวเธอซื่อตรง และฉันก็อยากให้โชคชะตาเลือกคู่ชีวิตให้ ไม่ใช่ฐานะหรือหน้าตา ฉันดีใจนะ ที่เป็นเธอเดือนเต็ม ถ้อยคำนั้นทำให้หัวใจของเดือนเต็มเต้นแรง เธอไม่อาจปฏิเสธว่าระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน เธอเองก็ได้ตกหลุมรักชายหนุ่มผู้นี้ไปแล้ว ไม่ใช่เพราะฐานะแต่เป็นเพราะความจริงใจ และความอบอุ่นที่เขามอบให้ทุกวัน หลังจากผ่านวันคืนเรียบง่ายมาหลายเดือน ไตรภพจึงพาเดือนเต็มกลับสู่เมืองใหญ่ เปิดเผยตัวตนต่อหน้าสื่ออย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความตกตะลึงของญาติพี่น้องทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะ เดือนหงาย ที่รู้ข่าวแล้วถึงกับร้องไห้เสียดาย งานแต่งงานสุดยิ่งใหญ่ ถูกจัดขึ้นในคฤหาสน์จันทรา โดยมีแขกเหรื่อมากมาย และเดือนเต็มกลายเป็นสะใภ้ของตระกูลมหาเศรษฐีอย่างสมเกียรติ แต่เธอก็ยังคงเป็นหญิงสาวจิตใจเรียบง่าย ที่ไตรภพรักหมดหัวใจ หลังจากที่เดือนเต็มกับไตรภพได้เปิดตัวในเมืองใหญ่ และมีข่าวกระจายไปทั่ว น้องสาวเดือนหงาย เธอแทบกรีดร้องออกมาด้วยความเสียดาย และโกรธแค้นในใจ ทำไม ทำไมต้องเป็นพี่เดือนด้วย ถ้ารู้ว่าเขารวยขนาดนี้ ข้าจะไม่ยอมให้พี่ได้คนอย่างนั้นไปเด็ดขาด ด้วยความริษยา เดือนหงายจึงเดินทางมายังบ้านใหญ่จันทรา ในนามของญาติพร้อมสีหน้าแซงยิ้มแย้ม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยแผนการร้าย ในช่วงแรกเดือนหงายพยายามทำตัวสนิทกับไตรภพช่วยงานบ้าน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ บางครั้งก็แกล้งเดินสะดุดล้มใส่เขา หรือแอบเข้าไปในห้องของเขาโดยไม่บอกกล่าว และไม่เพียงเท่านั้น เดือนหงายยังยุยงใส่ร้ายพี่สาวของตนเอง พี่เดือนนะ ไม่ได้รักพี่ไตรภพจริงหรอกเธอแค่แต่งเพราะเห็นว่าพี่รวยต่างหาก เดือนหงายพูดหวานล้อมในคืนหนึ่งขณะพยายามเข้าใกล้ไตรภพ แต่ไตรภพเพียงมองอย่างสงบนิ่ง ไม่เอ่ยอะไร ในตาของเขาไม่มีแม้แต่ความลังเลสักนิด กระทั่งวันหนึ่ง เดือนหงายวางแผนใส่ร้ายครั้งใหญ่ เธอแกล้งทำทีว่าถูกเดือนเต็มทำร้าย ทั้งยังเอาเสื้อผ้าของตนเองใส่ไว้ในห้องของไตรภพเพื่อหวังให้เกิดความเข้าใจผิด แต่ไม่ทันที่แผนการจะสำเร็จไตรภพกลับเชิญทุกคนในบ้านมารวมตัวกัน และเปิดกล่องไม้เก่าใบเดิมให้ดูอีกครั้ง กล่องไม้ที่เดือนเต็มเคยพบ ภายในมีทั้งภาพถ่ายในวัยเด็ก รูปถ่ายของเด็กชายตัวน้อยกับเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ยืนเคียงข้างกัน ใต้ต้นจามจุรีใหญ่ รอยยิ้มของพวกเขาเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ เด็กผู้หญิงในรูปคือเดือนเต็ม พี่สาวของเธอ ไตรภพพูดชัดถ้อยชัดคำ เราเคยสัญญากันตั้งแต่เด็กว่า โตขึ้นจะกลับมาพบกันอีกครั้ง และขอเธอแต่งงาน ไตรภพมองเดือนเต็มด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ฉันตามหาเธอมานาน และเมื่อได้เจออีกครั้ง ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือเธอไป ไม่ว่าใครจะพยายามแยกเราก็ตาม เดือนหงายยืนนิ่ง เหมือนถูกฟ้าผ่า ความละอายใจถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง เธอรู้แล้วว่า ความรักของพี่สาวกับไตรภพนั้นลึกซึ้งเกินกว่าที่ตนจะเข้าใจ สุดท้าย เดือนหงายก็ยอมรับผิดขอขมาต่อหน้าทุกคน และขอไปตั้งต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเองเพื่อชดเชยความผิด จากวันนั้นเป็นต้นมา เดือนเต็มกับไตรภพก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยความรักและความเชื่อมั่น พวกเขาปลูกสวน ดำเนินกิจการในชนบทไปพร้อมกับรับช่วงบริหารกิจการใหญ่ในเมือง ด้วยหัวใจที่ไม่ลืมวันเก่า ฮ่าฮ่า ทั้งสองไม่เพียงแต่เป็นคู่รักที่มั่นคง หากยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในตระกูล และหมู่บ้านรอบข้าง และใต้ต้นจามจุรีต้นเดิม ที่สองหัวใจน้อยๆ เคยให้สัญญากันไว้ ไตรภพก็ได้จัดพิธีเล็กๆ ขึ้นอีกครั้งท่ามกลางแขกเหรื่อเพียงไม่กี่คน เพื่อสัญญาใหม่ว่าเขาจะรักเดือนเต็มไปจนชั่วชีวิต รักแท้ไม่ใช่สิ่งหรูหรา เพียงแค่หัวใจสองดวงซื่อตรงต่อกัน ก็เพียงพอจะเปลี่ยนเพิงเก่า ให้กลายเป็นวังได้ ความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากฐานะ หรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่เกิดจากความจริงใจ ความเสียสละ และความซื่อสัตย์ บางครั้งคนที่ดูธรรมดา อาจเป็นคนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตเรา หากเรายังตัดสินจากเปลือก เราอาจพลาดคนที่รักเราจริง